สวัสดีครับ ผมบอลนะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาแม่มารู้จักอาชีพของผมคือสตรีมเมอร์นะครับผม ดูว่าแม่ผมอ่ะพอจะเป็นสตรีมเมอร์ได้ไหมพอดีแม่เขาบอกว่าเกษียณแล้วอยากจะมีอะไรทำงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแม่ของผมอ่ะจะมีความสามารถมากพอไหม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนี้กับแม่ผมกันดูมันเป็นเกมแบบว่าบอร์ดเกมแหละทั่วไปถ้าใครเคยเล่นบอร์ดเกมก็น่าจะรู้จักเกมนี้มันชื่อ Pile Up Game วันนี้เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพิ่งเล่นเหมือนกันเกมมันค่อนข้าง ไม่ยากไม่ง่ายแต่ใช้ความนิ่ง แล้วก็ไหวพริบนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นสตรีมเมอร์ มันก็ต้องมีพวก ไหวพริบพื้นฐานอะดูว่าแม่ผมอะพอมีไหมแต่ผมอะมีอยู่แล้วล่ะ มันก็จะเป็นไม้อย่างนี้ อ่ะสมมติผมหยิบไม้นี้มา คือปลายไม้อะ จะต้องแตะกับสีนั้นเห็นปะสีขาวอย่างเงี้ยก็ต้องอยู่กับสีขาวเห็นปะส่วนสีแดงอะส่วนสีแดงอะ สีแดงก็ต้องอยู่กับสีแดงห้ามทับกันเห็นไหมสมมติว่าเราวางอย่างเงี้ย เราวางอย่างเงี้ยเห็นไหม ขาวแตะขาวและแดงโอเคสมมุติก่อนอันนี้แบบ warm อ่ะแดงแตะแดงอ่ะอย่างนี้ปั๊บมันจะมีช็อตแบบบางช็อตอันนี้ผมก็ไม่รู้กติกามันนะแต่เอาที่ผมเข้าใจแล้วกันมันต้องมีไหวพริบนิดนึงอ่ะถ้ามันแดงเหลือง เนี่ยเห็นไหม เห็นปะเห็นแดงเหลืองปะมันต้องเป็นอย่างนี้โอเคนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเห็นปะมันไม่ทับเห็นปะแดงก็โดนแดงหมดเหลืองก็เหลือง โอเคหรือว่าแบบขาวขาว อ่ะอย่างนี้ได้ ใครล้มก่อนแพ้เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่ผมไหวปะ แม่มา มีอะไรกินป่ะพลอย ขอแบบเย็นๆ
ไปดูในตู้เย็นดิ แต่กินของกูนะ
ไม่กิน โอ้นี่มันอะไรเนี่ย อันนี้สปอนเซอร์ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ แต่ว่า แต่ผมจะกิน พร้อม
Energy Energy
Energy
เฮ้ยนั่นมันชากูกินได้ไง
อันเดียวอันเดียว
บอลนี่ต้องขับรถไปเท่าไหร่วะเนี่ย
อันเท่าไหร่
115 บาท
อันนั้นเป็นพันเลยเหรอ
ใช่
ไม่สน แม่มา แม่มา
Energy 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 boost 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 boost
มาเร็วเร็วมาเดี๋ยวมันไม่เดี๋ยว
อย่าออมอย่าออมอย่าออมบอลต้องพูดว่า Energy Energy boost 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 อย่าออมอย่าออมมันเป็นตอนนี้มันเป็นไวรัลมาก
จริงเหรอ
จริง
แล้วเดี๋ยวไอ้บอลก็ไปตัดเองเพราะตอนนี้ก็อัดอยู่
นี่เดี๋ยว พลอยพลอยพลอยเอาให้ดูดิ บอก energy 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 boost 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 มึงอย่างเงี้ย
ไอ้ ที่บูด บูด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 
boost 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 อย่าออมอย่าออมอย่าออม
อย่าออมอย่าออมอันนี้ไม่ต้องตัดอันเอาไว้เนี่ยแหละ กูเพิ่งรู้เหมือนกันวันเนี้ย มาแม่มาไอ้มาเร็ว
ขำมาก
ไอ้มาเร็วมันคืออะไรวะ
มันคือแบบ เหมือนแบบเหมือนประมาณว่า
ไปตัดนะ
เรียกพลังอะเรียกพลัง energy energy boost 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 อย่าออมอย่าออม
ไม่ทันละไว้คลิปหน้า อันนี้เอาไว้เนี่ยแหละ
ไม่ต้องตกไม่ต้องตัดมาแล้ว
ไม่ต้องตัด
เรียว
มันได้เลียวไปเลย
มา
บอลทำไมบอลแม่กับบอลทำ energy energy energy
เดี๋ยวสิ
boost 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 อย่าออมอย่าออมอย่าออม
ใครทำวะ
อันนี้คนทำพวก TikToker อะจริง
อ๋อเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวไว้ไปทำบ้างโอ๊ยมันต้องสุ่มหยิบเนี่ยไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ นี่พอเห็นนะ
เห็น
โอเค
energy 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 boost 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 อย่าออมอย่าออมอย่าออม
แม่แม่ โอ้โห มองกล้องถ้าเป็นสตรีมเมอร์ต้องมองกล้องโอเคเอาไปหยิบมา
อ้าวอันนี้เอาไปทำไมอ่ะ
ก็เอาวางไว้ก่อนมันใส่ไม่ทัน
นึกว่าจะโกง
ไม่โกง ก่อนไม่โกงหรอก
โอ้ยส้มขาวไงวะเนี่ย
แม่
ฮะ
แม่จะไม่ได้อันแรกเลยเหรอ
เออ โอ้ยอย่างนี้สิโอ้
<laughs>
ย
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นบอร์ดเกม
อ่ะ อืม
นี่เขาเรียกว่าฝึกไหวพริบแม่
มันดูเล่นง่ายมากเลยอ่ะ
มันไม่ง่ายเดี๋ยวก่อนสิ
ใช่ ง่ายง่ายสุด
อ่ะ
อ่า
ๆ
energy energy boost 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 อย่าออมอย่าออมอย่าออม
อ่ะจุ ด อย่าออม อย่าออมอย่าออมอย่าออมเออ
คืออะไรวะ
อืม
แป๊บนึงนะ
ช้าสมองช้า
แม่ใจเย็นๆตอนนี้มันง่ายอยู่
อ่า ช้าเกิน
เอาให้มันหมดอ่ะแม่คิดว่าหมดไหม
โอ้ สตรีมเมอร์แค่นี้
เดี๋ยวบอลจะให้แม่ถ้าแม่พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวบอลจะให้แม่ไป stream ตอนนี้เราฝึกก่อน
ง่ายมาก แค่นี้ยังเล่นโอ้โหแป๊บเดียวก็ได้เลยเนี่ยเห็นไหม อ่า
แม่มันง่ายอยู่
อืม
เดี๋ยวนะ
มา
แป๊บแป๊บแป๊บให้บอลก่อนให้บอลก่อน
ช้าช้าช้า
มัน
นะ
energy นั้นห้ามพูดอีกนะอายเขา
energy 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 boost boost boost
เดี๋ยวต้องไป
เดี๋ยวต้องไปดู
ดู
โคตรตลก
เออนะ
จริงเหรอวะ
โคตรตลก
มาได้มาได้
ไม่รู้เรื่อง น้องยังรู้อืม
ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ
อืม
ถ้าชอบนะ แต่ต้องชอบแหละบังคับ
นะ อะไรเนี่ยเดี๋ยวงงๆเดี๋ยวก่อนนะ
ขาว แม่แม่
คือ ทำไมอ่ะถูกไหม
ได้ได้ได้
เอา
ได้ได้
ไม่ถูกเหรอ
แป๊บนึง
อืม
ตาบอล
ช้า
แป๊บเดียว
ไม่ได้สอนกันสอนกัน
และของแม่ไม่ซ้อนเหรอเขียวกับขาวอ่ะ
ไม่สอนไม่สอนนี่นี่นี่เขียวอยู่นี่ขาวอยู่นี่
นะขาวมันอยู่ตรงเนี้ย
ไม่โดนไม่แตะไม่เป็นไร
แม่แตะว่ะ
อืม ไหนแตะตรงไหนไม่แตะนี่
อ๋อห้ามแตะเหรอ
ใช่ห้ามแตะ
อันนี้แม่รู้กฎจริงๆแล้วปะ
จริง คิดเอาเอง
Energy energy boost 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 boost
อย่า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  อย่ากวน
อ่า
อันนึง
เสร็จนี่นี่ยังนี่เหลืองโดนได้ไง ฮะ
แม่แป๊บนึงนะมันใช้ความคิดจริงๆมันตรงนี้ก็ได้แหละ
อืม ไม่ได้เออเออ้ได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 ้โอเค
ได ได้ อืม
อ่ะทำไมสีเดียวกันเลยไหม เราจะทำไงเนี่ย
เดี๋ยวเสร็จนี่กินข้าวแต่ดูความสามารถก่อนว่าไหวปะ
โอ้ยสบาย นี่เห็นไหม ก็ของแม่ไปทำไม
มันคือมันซ้อนอย่างนี้ไม่ได้นะ
ได้สิ
ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมได้ได้
เออ
งานเข้าละ
ก็มันไม่แตะไง
งานเข้าละงานเข้าละแต่ถ้ามัน
เอา ไม่ได้ซ้อนนี้ไม่ได้
อะไรวะแม่ตั้งกฎเองมะเนี่ย
ไม่
ได้ไหมได้ไหม
ได้
ได้
เอาคราวนี้
มัน
เพื่อนๆคนไหนมีคลินิกผมแนะนำคุณแม่หน่อยนะคะ ร้านบ่ไหว
ข้าวหลังเดี๋ยวจะจับแต่งหน้าถ้าสมมติว่าออกกล้องมันต้องแต่งหน้านิดนึง
จับมึงด้วยค่าสภาพสีผมเนี่ยทุเรศอับปีที่สุด
ไม่มีตังไปทำต่อ
อะไรนะ
ไม่มีตังไปทำต่อมันก็เลยออกมาตรงนี้
อ๋อ
มองกล้องบ้างจะเป็นสตรีมเมอร์มันต้องออกกล้อง
มอง ไม่เป็นไร
เอ้า
ฉันมีความแบบมุ่งมั่นตรงนี้ไม่เกี่ยว
<laughs> แน่ใจ
ใครแพ้เลี้ยงข้าวเนาะ
เออเดี๋ยวโอ้ได้เด็กแน่นอนแต่ต้องยอมแพ้แกหน่อยเฮ้ยแป๊บนึง งานเข้าละ
นั่น
งานเข้าละ
เอางี้เอาใหม่ดีกว่า
เอาไหม
ใครแพ้เลี้ยงชา1 เดือน 10,000พอดี
เออ เห็นไหม
อ่ามีคนได้เลี้ยงชาแล้ว
แป๊บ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 หนึ่ง
ได้แล้ว ได้กินแล้วของฟรี
เออเอาวะ
อ่ะ
ฮะ ของฟรีได้กินแล้ว
ยังไอเวลามันล่วงเนี้ยปล่อยไว้ใช่ไหม
ไปไว้ไง
ไม่ต้องจัดครับ
ไม่ต้องจัดทำไม
โอเคโอ้ยแม่ทำอะไรอ่ะ
จัดทำไม เดี๋ยวสิใช้สมาธิมือไปโดนทำไม
แม่มือเดียวนะเขาเล่นกัน
ไง
แล้วแม่ทำอะไรวะเนี่ย
อ๋อ มือช่วยก็ได้สิ ฮะ
หนักละหนักละเริ่มยากละเริ่มยากละแป๊บหนึ่งนะ จะทำยังไงอ่ะ ได้ไหม
วางดีๆได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แม่สีแดงวางก่อนก็ได้นะ
แม่หยุดหยุดหยุดให้บอลให้บอล
ฮะ ฮะทำไมมือสั่นอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีสมาธิ
อันนี้ยากอันนี้ยาก
ไม่ยาก
มันเริ่มยากละ
ไม่ยาก โถ่ อันนี้วางบนไม่ได้ต้องสอดอย่างเดียว
แม่แป๊บหนึ่งแม่กำลังกวนบอลนั้นเนี่ย
ไม่กวน เอาดีๆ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 
โอ้
ไอ้ทางนี้มันเอียงมากๆเลยจะไปใส่ทำไมล่ะ หัดใส่ทางนี้สิ
เฮ้ย
เห็นไหม
แม่พูดเสียงดังอ่ะ
ไม่ดังพอ จบเลี้ยงข้าวแม่ได้ละ
ได้
เลี้ยงชาด้วย
จะ
เห็นไหม
อยากกินอะไร
ฮะ
อาหารฝรั่งอาหารฝรั่งไหม
มีอะไรให้กิน
เลี้ยงชาอาทิตย์ละ12
ได้
ไม่เลี้ยงข้าวจะแพงกว่า
ไม่
ไม่ชาอาทิตย์ละ12แก้ว
ใจครับแก้วละ100 กว่าไม่ไหว
เอา เอา
ข้าวมันยังอิ่ม
อ้าวแล้วเธอกินชาแล้วทำไม
นี่ อืม
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวคืน
อืม
ไปเดี๋ยวสั่งข้าวก่อน
อืม
ปิดกล้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยังก็เดี๋ยวจะเอาข้าวได้ไง ตอนนี้อาหารก็มานะครับโดนค่าเสียหายทั้งหมด 1,400 บาทบอกเลยว่าไม่คุ้มกับชาแก้วเดียวเนี่ยบอกเลยก็สั่งสเต็กมาให้แม่อันนี้แบบให้ครบ5หมู่ไงขาดอะไรปะ
แน่นอน
ก็มีสเต็กมีผลไม้มี สลัดอะโวคาโดแล้วก็ปลาหมึกเอ้ยสปาเกตตี้ปลาหมึกดำโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลยแล้วเดี๋ยวบอลมี
สลัด อืม สปาเกตตีปั๊ม
challenge ให้แม่อันหนึ่งถ้าแม่จะเป็นสตรีมเมอร์แม่ต้องกล้าแสดงออก
แสดงอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวบอกอันนี้เรากินก่อนโอเค นะ แม่กินเลยกินเลย
กินนี่ก่อน
ผมแบ่งพอยต์แล้ว
เอาเลยไป
เมื่อถ่ายจนเย็นหมดแล้ว
อืม สเล่สเล่ครับ
อันนี้อร่อย
อร่อยจริงปะ
ลองมา แต่
อืม
เดี๋ยวไว้จะแนะนำ หมาผมไม่รู้จัก
อืม
เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะ
ขอกี้อืม
คอกี้
เป็นคนอยากเลี้ยงแต่ไม่เลี้ยงไหมคะ
อืม
คอนโดมันเห่าแต่ไอ้นี่กินแล้วปากเลอะเทอะนะแต่เดี๋ยวมันจะให้แม่กิน อีกจานกับบอล แล้วก็ยิ้มให้กล้อง
ไม่เป็นไรกินตอนนี้ก็ได้
ไม่ก็มือจานนะยิ้มให้กล้องจะได้ฝึกความกล้าแสดงออก
อื้อหือ หลอกแม่
เอามา เอามันต้องมี
อืม
จะเป็นสตรีมเมอร์ไม่ใช่หรอ
อืม ผู้ควบคุมสตรีมเมอร์มากกว่าอืม
ควบคุม ปกติผมกินวันละมื้อเนี่ย ไม่เช็ดปากละยังไงเดี๋ยวก็ต้องไฮละ มันเป็นปลาหมึกนะ
ปลาหมึกดำอ่ะ
ปลาหมึกมันเป็นหมึกของปลาหมึก
อืม ปลาหมึกดำ
มัน หมึกสีขาวเนี่ยแหละแต่ว่ามันใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม ปลาหมึกดำ
เขาก็บอกว่าหมึก ปวดหัว ไม่รู้เรื่องอร่อยไหม
ไม่เท่าไหร่
เวลา ถ้าสมมติสปอนเซอร์เข้าต้องบอกว่า อร่อยเนาะ
อืม
ไม่บอกว่า ไม่เท่าไหร่ไม่ได้นะ
อืมก็ไม่บอกว่าไม่เท่าไหร่แม่พูดความจริง
พูดอย่างนั้นไม่ได้
อืม อืม
อ้าว แล้วถ้าสมมติว่าสปอนเซอร์เข้าเราก็ต้องบอกอร่อยสิ
เอาเหรอ
อืม
ก็แม่ถือศีลห้า
แม่ต้องฝึกกินน้ำมะนาวแล้วก็ ไม่แสดงอาการเดี๋ยวคลิปหน้า
แม่กินเปรี้ยวนะ
ไม่แสดงอาการเลยนะ
อืม
หน้าห้ามเม้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่มี เอา
อุ้ย
เห็นไหม
แม่แม่ใช้ส้อมตักสปาเกตตี้เนาะ
อืม นะ อืมเอาเหรอ
อันนี้แล้วก็พันพัน
เอาเหรอเอาเหรอโอเคโอเค ปกติป๋าทำให้ไม่เคยทำเอง
โอ้ยไม่รอดหรอก
ปกติทุกคนกินสปาเกตตี้กันยังไงคะ
แม่แม่ แม่บอกว่าแม่ไม่รอดหรอก
อืม
จะเป็นสตรีมเมอร์
ทำไม
ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง
อืม ก็ไม่เป็นไงเพราะปกติป๋าทำให้
ขอโทษนะคะที่บ้านนี้วุ่นวายกันไปหน่อย อันนี้เรียกว่าหน่อยแล้ว
อืม
ถ้าครบคนน่าจะเยอะกว่านี้
ปกติ <laughs>
อันนี้ก็ก่อนจากนะเพราะว่า เดี๋ยวจะแม่จะเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหม
แน่นอน
แม่ต้องกล้าแสดงออกเดี๋ยวแม่กินเสร็จปุ๊บแม่ห้ามเช็ดปากแล้วแม่ก็ยิ้ม
แสดงว่า
ให้กล้อง
ง่ายมาก
แล้วเดี๋ยวมันป้อนให้
มันนี้
มันป้อนให้
เยอะไป เดี๋ยวอ้วน
ครับ ไม่เป็นไร ทำไงวะเนี่ยวันเห็นในหนังมันทำอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ
ยาวเกิน
แล้วทำไงอ่ะ
อ่ะ มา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 
วันเองวันเอง
อืม
ไม่ได้กินแล้วมั้ง
นั่นน่ะสิ
โอเคแป๊บนึง
โอ้โหหมด
<laughs> แป๊บนึงนะว่าต้องทำยังไงวะ
อืม
แป๊บนึงแป๊บนึง
หมด แค่นี้พอพอพออย่าเยอะอย่าเยอะ
อ่าอ่า
อ่า กัน
อ่ะ
กินกัน
อ่ะ ไอเนี้ย
พอ
กินเสร็จยิ้มให้กล้อง
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด
<laughs> แล้วก็มีอะไรจะถาม
ว่า
ผิดหวังไหมที่แบบว่าบอลแบบไม่ได้เป็นหมอเหมือนป่ากับแม่
ถามจริง
ถามจริงๆไม่หรอ
ถามจริงไม่ อืม
ถามจริง
จริง
เชื่อไหมเฮ้ยไม่ตั้งใจเรียน
แน่นอนก็ไม่ตั้งใจเรียนเกเรอ่ะ
เอาก็เกเรไงแต่ตอนนี้ดีแล้วไง
อืมทำตัวให้ดี
แค่เป็นคนดีพอ
อืมใช่
อ๋อโอเค
อย่าทำให้เดือดร้อน
โอเคงั้นก็เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับยังไงมาใหม่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรพิมพ์ไว้ด้านข้างล่างนะครับ
อืม
เจอกันต่อไปในคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายยัง อ่ะ <laughs> บ๊ายบายตั้งโน้นด้วย <laughs> คนถ่าย คนถ่ายบ๊ายบายด้วยใช่ไหม อืม